ห้า ส่วนผสมในการสร้างระบบธุรกิจทำกำไรสูงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับพี่น้องใหม่ๆที่เข้ามากด Subscribe ช่องไว้นะครับ เราก็จะมีเทคโนโลยีระบบ Marketing ออนไลน์ล่าสุด ระบบการขายออนไลน์นะครับ ระบบเซลล์ระบบ System ต่างๆ ที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจ ให้สามารถทำเงินแบบอัตโนมัติได้ในโลกอนาคตว่ามีตัวระบบยังไงบ้างเรียงร้อยเรียงกันยังไง แล้วใช้ concept อะไรในการที่จะวางระบบพวกนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่น้องเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มันเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นว่าโลกยุคหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เเราจำเป็นจะต้องประยุกต์อะไรบางอย่าง ในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ใช้โมเดลเดิมๆไม่ได้แล้วครับ ไม่ work ไม่ work นะครับ แล้วมันก็ยังจะเปลี่ยนเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนี้หากพี่น้อง ไม่ศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ได้เร็วเท่ากับ speed ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะครับ อาจจะทำให้เรา ไม่เข้าใจแล้วเราสับสนแล้วไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในโลกอนาคตนะครับ นั่นก็หมายความว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะ ด้อยลงเรื่อยๆ ผลลัพธ์ก็คือการทำเงินเนี่ยจะยากขึ้นนะครับ ดังนั้นพี่น้องต้องทำความเข้าใจประเด็นตรงนี้ให้เข้าใจนะครับ ส่วนผสมในการที่จะทำธุรกิจในยุคหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้สำคัญมากๆนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจ ห้า ส่วนประกอบนี้นะครับ ที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้นะครับ จะทำให้พี่น้องทำธุรกิจที่มีกำไรสูงมากๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากระบวนการส่วนผสม ห้า อย่างเนี่ยนะครับพี่น้องต้องมุ่งเป้าไปตรงจุดไหนบ้างนะครับ ให้เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ และก็คนที่ทำออนไลน์อยู่แล้วแต่รายได้ยังสวิงไปมานะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างยังไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จเลยในโลกออนไลน์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งพี่น้องจำเป็นจะต้องหา niche นิดหนึ่งนะครับคำว่า niche เนี่ยนะก็คือการเจาะเข้าไปว่าเราเนี่ยรักหรือชอบทางด้านไหนยังไงนะครับทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าธุรกิจต่างๆบนโลกนี้นะครับ เมื่อขึ้นออนไลน์เนี่ยมันเยอะมากนะครับ แล้วทำยังไงให้เรา โดดเด่นในสไตล์ของเราตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่ทุกคนจะต้องตกผลึกให้ได้นะครับ และทำความเข้าใจ เพราะว่าน้องจะ ทำในสิ่งที่รักและหลังจากนั้นมันจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆและแน่นอนเวลาการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนนะครับมันจะต้องเจอปัญหาในกรณีที่เรารักหรือชอบเนี่ยเราจะเจอปัญหาแล้วเราจะสนุกกับการแก้ปัญหานั้นๆเมื่อแก้ปัญหาได้จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถที่จะยกระดับตัวเองนะครับก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งได้ ไม่ยากเหมือนในกรณีที่ไปทำตามคนอื่น แล้วเราก็ไม่ได้รักไม่ได้ชอบในสิ่งที่ ทำนะครับตามคนอื่นนะครับบางคนก็ มุ่งจะไปเอาเงินอย่างเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันต้องมีองค์ประกอบว่าเราเบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าเรารักชอบอะไรนะครับเจาะไปที่นิชตรงนั้นหลังจากที่น้องเข้าใจกระบวนการ ที่เราหาตัวตนของเรานิชที่เราชอบแล้วนะครับก็เข้าไปในโลกออนไลน์ พี่น้องสร้างตัวนี้ครับ niche site ขึ้นมานะครับมันจะเป็นตัวเว็บไซต์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ไม่เหมือนกับรุ่นแรกๆที่ทำเว็บกันแล้วนะครับมันจะมีระบบ sales process เข้า integrate มันจะมีระบบ auto เข้ามาติดตาม ลูกค้าแล้วก็สามารถที่จะสร้างตัวระบบ Tribe ขึ้นมานะครับนั่นก็คือตัวระบบ System ขึ้นมาที่เราต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับมีกระบวนการที่ เราต้องศึกษาเอาความรู้ใส่เพิ่มเติมนะครับแล้วเราก็จะยกระดับตัวเองไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับการแข่งขันมันก็จะไม่รุนแรงเหมือนที่เราใช้ระบบทั่วไปแบบคนอื่นที่เขาใช้กัน เพราะฉะนั้นตลาดของพี่น้องเนี่ยจะเป็นตลาดอีกระดับหนึ่ง ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆมันจะส่งผลถึงเม็ดเงินที่วิ่งเข้ามาหาพี่น้องอีกระดับ หนึ่งเช่นกันนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับโฟกัสไปตรงจุดนี้นะครับและต้องฝึกกันนะครับในการที่จะสร้างตรงจุดนี้นะครับเบื้องต้นเราสร้างเองเลยนะครับเราทำเองเพราะว่าตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันเอื้ออำนวยหมดแล้วนะครับในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะเปิดคอมพิวเตอร์แล้วสร้างตัว site ขึ้นมาเองได้นะครับมันง่ายกว่าเมื่อก่อนมากไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดไม่ต้องมานั่งจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนเหมือนยุคแรกๆแล้วนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สอง เมื่อพี่น้องสร้าง site นะครับใน niche ที่ตัวเองรักขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องสร้างตัว YouTube Channel ขึ้นมา YouTube Channel เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าวิดีโอตอนนี้นะครับในการที่จะขายสินค้าต่างๆขาย product ต่างๆนะครับ ถูกพุ่งความสนใจไปที่วิดีโอเป็นตัวหลัก ซึ่งมันจะสามารถที่จะปิดการขายเชื่อมต่อไประบบ sales process ได้อีกมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องทำความเข้าใจกับตรงนี้นะครับสร้างตัววิดีโอขึ้นมานะครับและสร้าง Channel ของน้องขึ้นมาเพื่อจะดึงตัว traffic เข้าสู่ระบบ sales process อ่าตรงนี้นะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับระบบ Edit วิดีโอในการที่จะตัดต่อเองนะครับ ให้ทำเองนะครับ ให้ทำเองอย่าไปจ้างเขาในเบื้องต้นนะครับ เพราะน้องจะได้รู้ทำความเข้าใจเบื้องต้นเลยว่ากระบวนการทำยังไงนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็นำตัวคลิปที่เราอัดนะครับ อาจจะใช้มือถือเบื้องต้นนะครับ มาตัดต่อแล้วก็พี่น้องก็นำเข้ามาสู่โปรแกรมที่ Edit Video นะครับ แล้วก็ตัดต่อมันเป็นสคริปต์ช็อตสั้นๆนะครับ ก็เหมือนกับเป็นตัวประติดประต่อกันให้มันเป็น story เรื่องราวขึ้นมาเป็นวิดีโอขึ้นมานะครับ ไม่ยากครับไม่ยากน้องสามารถที่จะทำเองได้นะครับ สร้างตัวช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันฟรีอยู่แล้วนะครับในการที่จะสร้างขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ กระบวนการที่สาม กระบวนการที่สามนะครับน้องจะ ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งเกี่ยวกับระบบ Affiliate ทำไมถึงต้องเริ่มที่ Affiliate เพราะว่ามันสามารถที่จะเริ่มเข้าไปโดยใช้ต้นทุนที่น้อยมาก นะครับ เราไปจับมือเป็น partner กับ vendor ทั่วโลกเลยครับ ที่มีอยู่เยอะมากตอนนี้ครับ สินค้าไม่จำเป็นจะต้องมาเริ่มนั่งผลิตกัน แล้วตีแบรนด์ เราจะไม่เริ่มตรงจุดยากตรงจุดนั้นนะครับ ในกรณีหลังกรณีที่เราไปตีแบรนด์หรือว่าทำสินค้า Product เนี่ยมันจะเป็นกรณีหลังๆ แล้วเมื่อน้องมี cash flow มีเงินเข้ามา แต่ตอนแรกพี่น้องต้องจับเงินก่อน ในการที่จับเงินก่อนพี่น้องจะต้องไป co เป็น partner นะครับ กับ vendor ต่างๆ ทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในไทย นะครับ ซึ่ง Affiliate นะครับมันมีอยู่หลากหลาย ทั้งตัว physical product แล้วก็ digital product แต่สิ่งที่ควรจะพุ่งเป้าไปตอนแรกก็คือ digital product เพราะมันทำกำไรสูง นะครับเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นจะสูงมากนะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีนะครับ แต่ถ้าพี่น้องไปเล่น Affiliate ที่เป็น Physical Product มันจะมีเพดานราคา นะครับ เมื่อมีเพดานราคา Margin มันจะน้อย ยกตัวอย่างเห็นภาพ ที่คนเชื่อมต่อ Affiliate ไปทั้ง Amazon เห็นไหมครับ Shopee Lazada นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะพวกนั้น แต่คอมมิชชั่นมันจะน้อยนะครับ เพราะมันมีเพดานราคาอยู่นะครับ เขาต้องหักค่าต่างๆ เหลือให้พี่น้อง ค่าการตลาดเนี่ยมาตัว Affiliate เนี่ยไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปที่ Digital Product ถ้าเป็นไปได้นะครับพี่น้องสามารถที่จะทำกำไรได้สูงกว่านะครับ การจับมือเป็นพันธมิตรก็สามารถที่จะเข้าไปในโลกออนไลน์ได้เลย เปิดคอมพิวเตอร์แล้วไป register นะครับ เป็น partner กัน ซึ่งมาเราไม่จำเป็นจะต้องไปผูกตัวเองไว้กับ vendor เดียวนะครับ เป็นหลายหลาย vendor ได้เลยนะครับ เข้ามาเป็น multiple stream เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเม็ดเงินต่อไปนะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องกระจายมันเป็นหลายเส้นวิ่งเข้ามารวมศูนย์เป็นบ่อน้ำใหญ่ วิธีการเคล็ดลับตรงนี้นะครับ จะทำให้พี่น้องสามารถที่กระจายความเสี่ยงนะครับ และก็สร้างเม็ดเงินหลากหลายเข้ามาได้ และนี่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง affiliate marketing นะครับ ซึ่งเราจะฝึกกันตรงนี้เหมือนกันนะครับ ให้พี่น้องทำความเข้าใจกับระบบต่างๆ ส่วนผสมต่างๆ ให้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนข้อถัดไปนะครับ เมื่อพี่น้องทำความเข้าใจ สาม ส่วนแรกแล้วนะครับ ให้พี่น้องเข้ามาสร้างตัวระบบ Digital Product ของเราเอง จะเห็นว่าเมื่อกี้เราจับมือเป็นพันธมิตรกับ Affiliate ทั่วโลกเลยถูกไหมครับ ทั้งต่างประเทศและในประเทศ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างตัว Digital Product ของเราขึ้นมานะครับ คำว่า Digital Product ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นอาจจะเป็นการสอนหรือ Course ขึ้นมา ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องลงทุนอะไรมาก นอกจากความรู้มันคือ knowledge เพราะฉะนั้นพี่น้องถนัดอะไร รักอะไร ชอบอะไร สกัดมันออกมาเป็นความรู้ แล้วอัดคลิปวิดีโอออกมาเป็น Course มันพร้อมที่จะออกสู่ตลาด เห็นไหมครับ ถ้า knowledge ความรู้ของพี่น้องตรงนั้น มีประโยชน์ในการแก้ปัญหาให้ผู้คนได้จริงๆ และเขารอการแก้ปัญหาตัวนี้อยู่ที่มี demand ในตลาดเยอะนะครับ แน่นอนเม็ดเงินจะเกิดขึ้นทันที ตรงนี้คือวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ พี่น้องสามารถที่จะทำได้จากจุดเริ่มต้นเพียงพี่น้องคนเดียว แล้วค่อยขยายมันสเกลมันออกครับ นะครับ หลังจากนั้นเข้าสู่วิธีที่ห้า วิธีที่ห้านะครับ เมื่อพี่น้องทำความเข้าใจแล้วพี่น้องไปสอนผู้คน การสอนผู้คนเนี่ยมัน จะได้การตกผลึกของตัวเองนะครับ สูงกว่ากว่าเราไปอ่าน แล้วเรา ทำความเข้าใจอยู่คนเดียว แต่หากพี่น้องรู้แล้วพี่น้องไปสอนผู้อื่น นั่นก็หมายความว่าพี่น้องจะต้องไปค้นคว้า สูงขึ้น และการ พูดแต่ละครั้ง การสื่อสารไปแต่ละครั้งนะครับ มันจะทำให้เกิดการรีมายให้พี่น้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ทั้งการเรียนรู้ Product ทั้งการเรียนรู้ตัว knowledge ของสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสาร และทำให้ ประสิทธิภาพศักยภาพของพี่น้องเนี่ย พุ่งสูงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลานะครับ ใช้ชั่วโมงบินกันนิดนึงนะครับ จากสถิตินะครับ กราฟจะเห็นว่าประมาณสัก สองพัน ชั่วโมง ความสามารถศักยภาพของพี่น้องจะเพิ่มขึ้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสถิติ ซึ่งขึ้นอยู่กับคนแต่ละบุคคลนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละบุคคลเนี่ย มีเวลาที่จะโฟกัส ก็ไม่เท่ากัน ความตั้งใจก็ไม่เท่ากัน เป้าหมายก็ไม่เหมือนกัน character ลักษณะ ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นค่าถัวเฉลี่ยทั่วไปที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาชั่วโมงบินนิดนึงนะครับ มีหลายท่านบอกว่าทำเงินเลยได้ไหมนะครับ อาทิตย์หน้าทำเงินเป็นหลักแสนเลยได้ไหมนะครับ มันใช้เวลานะครับ แสดงว่าคนคนนั้นยังไม่เข้าใจต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ตัวเองอีกพอสมควร เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจนะครับมันใช้เวลาบ่มเพาะตัวเองขึ้นมา มันใช้เวลาในการที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเรานี่แหละครับขึ้นมา เรามีศักยภาพเพียงพอไหม ให้เขาซื้อตัว Product ตัวดิจิตอลตัว Course ต่างๆที่เราสื่อสารออกไป ตรงนี้นะครับคือคีย์รหัสของมันนะครับและผมอยากให้พี่น้องนะครับ นำส่วนผสม ทั้งห้าส่วนนี้เข้ามาผสมรวมกันในสไตล์ของเราเอง หากทำตรงนั้นได้นั่นก็หมายความว่าเม็ดเงินที่กำลังจะไหลเข้าหาพี่น้องสูงแน่นอนนะครับและก็พัฒนาศักยภาพขึ้นนะครับเมื่อเราโค้ชนะครับเราสอนผู้คนแล้วเราก็สามารถ consult ได้ซึ่งจะเป็นอีกระดับหนึ่งในการที่ consult ปรึกษา ทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เขานำไปปฏิบัติสิ่งที่เขานำไปประยุกต์นะครับเมื่อติดขัดขออนุญาตปรึกษาเพิ่มเติมได้ไหมนะครับและนั่นก็คือเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับในการที่จะเข้าไปทำธุรกิจและสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินสูงมากๆด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง นิตยสาร Forbes นะครับได้ประเมินไว้แล้วนะครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า อีกไม่นานเนี่ยนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับมูลค่าของ e-learning เนี่ยจะไต่ไปอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับไม่ใช่บาทไทย ยู เอส ดอลลาร์ มหาศาลมากๆเนื่องจากว่าระบบการศึกษาเดิมเนี่ยมันมีปัญหา ซึ่งระบบการศึกษาเดิมนะครับถูกรองรับในยุคของอุตสาหกรรมเก่า ผลิตออกเป็นแมสออกไปในการที่จะไปรองรับโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อโรงงานอุตสาหกรรมถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์และ เอ ไอ นั่นก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องใช้คนในสไตล์การเรียนแบบเก่ามารองรับ อีกต่อไป เหมือนในอดีต เพราะฉะนั้นเราต้องประยุกต์ปรับกลยุทธ์ของเราเปลี่ยนไปนะครับเราจำเป็นจะต้องเรียนศึกษาอะไรที่มันสามารถที่จะทำเงินได้เลย เรียนศึกษาอะไรที่มันสอดรับกับยุคอนาคตที่กำลังจะเกิด นี่แหละครับสำคัญมากๆเลยหลายคนหากตื่นตัวตรงจุดนี้นะครับและเข้าไปถูกที่ถูกทางนะครับบางคนตื่นตัวนานแล้วแต่ว่าเข้าไปผิดที่ผิดทางนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการส่วนผสมพวกนี้นะครับเราสกัดทำความเข้าใจว่าคนที่ทำเงินในสถานการณ์ทำเงิน top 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 เนี่ยนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยเขาใช้โมเดลอะไรเขาใช้ธุรกิจอะไรเขาใช้วิธีการอะไรที่จะทำเงินในระดับล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนได้ และนี่คือส่วนผสมนะครับเบื้องต้นที่ผมอยากให้พี่น้องมุ่งเป้าไปตรงจุดนี้ แน่นอนนะครับ มันจะทำให้น้องพัฒนาศักยภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งน้องสามารถที่จะฝึกการพูด ฝึกการอัดวิดีโอ แล้วไม่กลัวในการที่จะอัดผ่านหน้ากล้องเนี่ยนะครับ มันจะทำให้น้องดึงดูดเม็ดเงินสูงมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าน้องจะเป็นการสร้างแบรนด์ของตนเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และน้องจะมีตัวตนในโลกออนไลน์โดยอัตโนมัติเช่นกัน นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น และกำลังที่จะ speed เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะนั้นก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งในการที่จะเอ่อเหมือนกับไปขายของในลักษณะ physical product นะครับ ตรงนี้ก็จะเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาแข่งกันเรื่องสงครามราคา เห็นภาพนะครับ สินค้าหลาย ๆ อย่างมาจากประเทศจีน และแน่นอนหากประเทศจีนเข้ามาแข่งโดยตรงที่ไม่จำเป็นต้องใช้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายอีกต่อไปแล้วนะครับ มันก็จะหมายความว่าราคาที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายอยู่เนี่ยกับจีน จีนสามารถ dump ได้ถูกกว่า เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะไปซื้อสินค้าที่จับต้องได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น gadget ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เขา search หาที่ถูกในสเปคเดียวกัน เห็นไหมครับ แข่งกันกำไรน้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้น้องเปลี่ยนกระบวนการคิดนะครับ หากใครทำงานประจำอยู่นะครับ สามารถสร้างกระบวนการนี้เป็นเส้นทางขนานไปได้ หากใครที่สนใจต้องการจะศึกษาให้วางระบบนี้ครับ ให้เป็นลักษณะอย่างนี้จะทำให้น้องได้กำไรสูงมากในอนาคต และเกมนี้เป็นเกมยาว ในการสร้างอาณาจักรของพี่น้องเองขึ้นมา สร้างแบรนด์ของพี่น้องเองขึ้นมานะครับ และมันสามารถที่จะทำกำไรสูงมากไม่มีเพดานของมัน เห็นภาพนะครับ และขณะเดียวกันคนที่มีธุรกิจออฟไลน์อยู่นะครับ ให้ยกระดับธุรกิจของตนเองขึ้นมาในระบบโลกออนไลน์ด่วนเลยนะครับ และต้องประเมินให้ได้ว่าสถานการณ์ของบริษัทนะครับ ตอนนี้บริษัทเราเนี่ยไปในแนวทางของธุรกิจที่กำลังจะเป็น sunset ไหม หรือจะเป็นธุรกิจที่มันกำลังจะรุ่งขึ้นในโลกอนาคต หากเป็นธุรกิจที่ sunset นะครับ ให้ถอนกำลังออกมาด่วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหากพี่น้องยังคงสภาพนั้นเพื่อประคองอยู่นะครับ มันจะมีแต่การอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อเลี้ยงมันให้ประคองให้คงอยู่ มันจะต้านกับกระแสโลกซึ่งจะยากมากๆเลยนะครับ และหากพี่น้องมีธุรกิจต้องการที่ยกขึ้นออนไลน์ และมันแนวทางไปในทิศทางของโลกอนาคต มันก็จะช่วยทวีความรุนแรงของเม็ดเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่มันอยู่เฉพาะออฟไลน์อย่างเดียว เคลื่อนตัวขึ้นออนไลน์นะครับ หรือหากมีธุรกิจแล้วต้องพิจารณาดูว่าตัว Stream Income ที่วิ่งเข้ามาเส้นทางอื่น เม็ดเงินที่วิ่งเข้ามาทางอื่น มีจาก product ไหนข้างเคียงที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราอีกไหม ก็สามารถที่จะสร้างฟอร์มระบบเป็นออนไลน์นะครับ เชื่อมต่อเข้ามาที่ระบบตัวหลักธุรกิจหลักของเราได้เลยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ทำออนไลน์อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะครับทำเงินก็สวิงไปมานะครับ ยังบางคนก็ยังทำเงินไม่ได้เลย แต่โอ้โหทำมานานแล้วเนี่ยไม่รู้เคล็ดลับไม่รู้วิธีนะครับ วิธีการส่วนผสมนี้จะช่วยพี่น้องได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เข้ามาศึกษานะครับ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พิทักษ์ เอ ไอ ดอท คอม นะครับ หรือถ้าเข้ามาที่ ไลน์ แอท พิทักษ์ เอ ไอ นะครับ ก็จะมีข้อมูลว่าให้พี่น้องเนี่ย เข้าไปเลือกเป้าหมายยังไง เป้าหมายเม็ดเงินนะครับ ที่ต้องการในการสร้างธุรกิจเนี่ย เท่าไหร่ยังไง เลือกมาเลยครับ เพราะว่า Product มันไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็หาตัวตนว่า niche ที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันคือ niche อะไร เพราะว่าหาตรงนี้เจอนั่นก็หมายความว่าพี่น้องจะไม่เลิกง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็จะสร้างระบบธุรกิจขึ้นมา ให้มันผลิตเงินอย่างรวดเร็วขึ้นมา และแน่นอนมันต้องใช้เวลาในการเทียบบ่มเพาะคนคนนั้นนะครับ เหมือนกราฟที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สองพัน ชั่วโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพน้องจะเพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งขึ้นกับคนคนนั้นนะครับ ในการที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ และวันนี้นะครับ นี่คือส่วนผสมที่พี่น้องนำไปประยุกต์นะครับ ต้องนำไปปฏิบัติด่วนเลยนะครับ จะทำให้พี่น้องอยู่รอด แล้วก็มีเม็ดเงินในโลกยุคอนาคตที่กำลังจะเกิดอันใกล้นี้ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโฉมทั้งธุรกิจการตลาด ความเป็นอยู่การสื่อสารทุกอย่างไปคนละเกมกันเลยนะครับครับ ผมพิทักษ์ เอ ไอ โค้ชต้นต้องขอกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมช่วยกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แบ่งปันให้ผู้คนที่ต้องการรู้ตรงจุดนี้เลยครับว่าเขาเดินไปถูกทางไหมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ